สวัสดีครับผมแทนจากรั้วแทน Channel แล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับ OPPO Find X ทู Pro ครับ แต่ว่าที่พิเศษมาก ๆ เลยคือทุกคนดูครับ มันเป็น ห้าG ครับ OPPO Find X ทู Pro เครื่องที่ได้ใช้ ห้าG เครื่องแรกในประเทศไทย แล้วเป็น ห้าG จริงๆนะครับ เพราะว่าผม test กับ nPerf มาละ S J K L M N nPerf ผมได้ test กับ nPerf มาแล้วนะครับ ความเร็ว ความเร็ว speed test เนี่ย เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเลย อ่ะ คือถ้าประมาณ สอง สาม สี่ ห้าร้อยเนี่ยสองเนี่ย คือ speed ห้าG แล้ว เห็นมันขึ้น ห้าG N R nPerf ไหม นั่นแหละ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าชำนาญเป็นชาติเลยนะครับผม คือ ก็นั่นแหละ มันเป็นศูนย์บริการของ OPPO เนาะ เพราะว่าใครที่อยากจะอัพ ห้าG ของ OPPO Find X ทู Pro เนี่ย ก็ต้องมาที่นี่นะครับ ใช้เวลาทำก็แล้วแต่คิวว่ามีคิวเยอะหรือคิวน้อย แต่ว่านั่นแหละทำแล้วใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าทำแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ได้ แล้วก็ไม่สามารถ Factory Reset ตัวเครื่องได้นะครับผม ก็นั่นแหละสำหรับวันนี้ ห้าG คนแรกๆในประเทศไทยกับ OPPO Find X ทู Pro ห้าG ที่ในที่สุดก็ใช้ ห้าG ได้แล้วสักที เดี๋ยวเราติดตามรีวิว long term review นะครับผมใช้มาประมาณเดือน สอง เดือนแล้วเนี่ย มีความคิดเห็นหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไปจากตอนแรก ๆ เลย ก็ไว้เจอกันคราวหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ